ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวปีฉลูค่ะประจำเดือนตุลาคม 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะณัฏฐ์จะเริ่มเปิดไพ่นะคะไพ่ใบแรกคือตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณไพ่ใบนี้สามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะคะที่กำลังจะเปิดต่อไป แล้วก็ไพ่ทุกใบก็สามารถสื่อถึงไพ่ใบนี้สะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เหมือนกันค่ะใบที่2นะคะอยู่ในเรื่องของการเงินค่ะใบที่3นะคะการงานใบที่4ค่ะความรักใบที่5นะคะก็คืออยู่ในตำแหน่งของ สุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะใบสุดท้ายนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ โชคลาภนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะในเรื่องที่จะเสริมเพิ่มเติมเข้ามาค่ะโอเค เปิดไพ่พร้อมกันทีเดียวทั้งหมด6ใบเลย ความรักโดดเด่นมากนะคะสำหรับชาวปีฉลูและโดยเฉพาะกับคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีคู่มั่นคู่หมายมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าขอพูดลักษณะนิสัยของคนปีฉลูนิดนึงนะคะคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งค่ะแน่วแน่และเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะค่อนข้างที่จะเคร่งขรึมพูดจาสุภาพเรียบร้อยแต่ในขณะเดียวกันก็อ่อนโยนด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณเป็นที่รักและได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเรียกได้ว่าเอ็นดูเมตตาคุณนั่นแหละคนที่คือเรียกได้ว่าชาวปีฉลูคนเกลียดคุณนะคะน้อยมากเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งคุณนะค่อนข้างที่จะเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือผู้คนนะคะมีจิตสาธารณะนั่นเองค่ะแต่ว่าบางครั้งนะคะคนปีฉลูจุดอ่อนของคุณนะคะนั่นก็คือ บางทีอะค่ะคุณอาจจะมีความ ตรงมากจนเกินไปหรือในขณะเดียวกันตัวคุณก็คืออาจจะ ไม่ค่อยชอบการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเท่าไหร่นักนะคะชอบอะไรที่มันจัดการได้ควบคุมได้นะคะจะเป็นในลักษณะนี้โอเคเริ่มจากไพ่ใบแรกนะคือความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามันคือบรรยากาศของการให้คำปรึกษาให้คำช่วยเหลือนะคะอาจจะมีใครบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้และในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้เนี่ยยังตีได้ว่าตัวคุณนะคะก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันขอคำแนะนำคำปรึกษาในเรื่องอะไรบางอย่างค่ะคือมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลใจหรือว่าไม่กล้าที่จะทำลงไปเพราะอาจจะเกิดมาจากสถานการณ์อะไรต่างๆหรือความไม่รู้ของคุณก็ได้นะคะสำหรับชาวปีฉลูดังนั้นคุณก็เลยต้องการผู้ช่วยค่ะสมมุตินะคะไม่ใช่สมมุติหรอกสำหรับใครที่ มีคู่แล้วอะค่ะคู่ของคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ดีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีคู่เนี่ยอย่าไปน้อยใจนะคะสำหรับคนโสดต้องบอกเลยว่าคุณก็ยังมีคนรอบข้างที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติม1ใบนะคะโดยเฉพาะกับมิตรภาพที่เป็นเพื่อนกันนะคะอาจจะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยคือรู้จักกันมานานมากๆแล้วจนเรียกได้ว่าแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้วรู้ทุกซอกทุกมุมนะคะนี่แหละค่ะถือว่าก็คือคุณโชคดีตรงที่ว่ามีคนที่อยู่เคียงข้างคุณมีคนคอยให้กำลังใจคุณนะคะเปิดไพ่คำแนะนำ1ใบค่ะสำหรับชาวปีฉลูค่ะคำแนะนำที่10นะคะบอกว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงค่ะอะไรคือเรื่องบังเอิญบางทีคุณอาจจะได้เจอใครบางคนนะคะที่เขามีความเชี่ยวชาญหรือว่าคนที่เขาสามารถแนะนำชีวิตคุณได้ค่ะหรือว่าแนะนำในสิ่งที่คุณกำลังสงสัยอยู่อะค่ะประสบการณ์ชีวิตของเขามันอาจจะมาช่วยอะไรคุณได้เลยแบบเนี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ จำไว้นะคะว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างอาจจะเป็นเรื่องการเงินด้วยซ้ำไปที่คุณต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการคำชี้แนะนะคะช่วงนี้การเงินอาจจะติดขัดสักหน่อยนึงแล้วก็เหมือนกับว่าตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าทำอะไรก็ดูไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะทำอะไรก็ดูติดขัดไปซะหมดเลยสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของรายรับที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีแต่รายจ่ายที่จ่ายออกไปที่แบบต่อแถว1 2 3 4แหละแต่ไม่ค่อยที่จะมีรายรับเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำสักเท่าไหร่หรือเงินเข้ามานะแต่เป็นเงินผ่านมือค่ะผ่านมาแล้วผ่านไปอะค่ะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะก็ขอให้ชาวปีฉลูอดทนนิดนึงดูไพ่คำแนะนำกันหน่อยดีกว่านะคะว่าไพ่คำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้อดทนอดกลั้นนะคะเข้าไว้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะสำหรับการงานนะคะชาวปีฉลูเอง ได้ไพ่ใบนี้ค่ะสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้มันมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ในขณะเดียวกันจุดมุ่งหมายหรือว่า ผลการคาดหวังหรืออะไรต่างๆนานาของคุณณัฏฐ์อยากจะบอกว่าให้ลดสเปคมันลงมานิดนึงแล้วมันจะโอเคนะคะเพราะไม่อย่างนั้นนะตัวคุณเองนี่แหละที่จะเครียดเองไม่อย่างนั้นนะคะตัวชาวปีฉลูเองอะค่ะอาจจะรู้สึกผิดหวังง่ายหรือว่าเฟลง่ายแต่ว่าจริงๆอะ มันไม่ได้ผิดหวังหรอก มันไม่ได้เฟลหรอก แต่แค่คุณตั้งเป้าเอาไว้มากจนเกินไป แค่ลดขนาดมันลงมา แล้วก็ขยายเวลาให้มันหน่อยนึงนะคะ ให้มันมีพื้นที่พอวิ่งเล่นบ้างนะคะ ก็จะดีเนาะ เปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะ ในบรรยากาศในเรื่องของงานค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ทำงานทางเดียว อาจจะทำรับจ็อบเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ณ ตอนนี้เนาะสำหรับชาวปีฉลูนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันได้มาค่ะมันเหมือนมันได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ได้เป็นกอบเป็นกำมันค่อยๆได้อะนะคะมันเป็นบรรยากาศแบบเนี้ยนะทีนี้เปิดไพ่1ใบค่ะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่ค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะคนที่กำลังว่างงานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะสำหรับในตัวไพ่ใบนี้แล้วก็บางทีคุณอาจจะไปเลือกเล็งๆเอาไว้อยู่2ที่ค่ะว่าคุณอยากที่จะทำ1ใน2ที่ตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะคะเอาเป็น2ที่ตรงนี้อะไรเงี้ยถามว่าโอกาสที่จะได้ไหมมีโอกาสที่จะได้แต่จะได้มาจากอะไรได้มาจาก connection ได้มาจากการช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามีคนในแนะนำมาให้ไปทำตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่ามีคนที่คุณรู้จักให้งานนี้มาอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะได้มากกว่าการที่คุณเข้าไปแบบโดดๆเดี่ยวๆเลยนะคะโอเคต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักอย่างที่เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าความรักของคุณสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่อนข้างที่จะ happy ดีดาเป็น เหมือนเป็น partner ชีวิตเลยอะไรเงี้ยค่ะและได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะคบกันมานานสักแค่ไหนแล้วบรรยากาศสมมติถึงแม้ว่าความรักจะดูเก่าๆไปสักหน่อยแต่ต้องบอกเลยว่ามันไม่เก่าเลยนะมันยังคงมีความโรแมนติกยังคงมีความรักกันดีอยู่เสมือนวันแรกที่แต่งงานกันเลยนะคะบรรยากาศเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะคะและความสัมพันธ์ของคู่คนนะคะทำให้หลายๆคนอิจฉาริษยาด้วยนะคะ ขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะช่วงนี้มีโอกาสที่จะตีเป็น2อย่างนะคะอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดว่าใครที่มีน้องอยากมีน้องเนาะก็มีโอกาสที่จะได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะบางทีคุณอาจจะทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมเข้ามากับหุ้นส่วนกับสามีหรือว่าภรรยาก็ได้นะคะคือทำด้วยกันนะคะแล้วก็ถามว่าทำแล้วโอเคไหมทำแล้วโอเคนะขยันขันแข็งช่วยเหลือกันดีนะคะถือว่าโอเคอยู่เลยเพียงแต่ว่านัดมองไปที่ธุรกิจที่มันเริ่มต้นใหม่ค่ะไม่ใช่ธุรกิจที่มีอยู่แล้วไอ้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วก็โอเคแล้วล่ะไม่ได้มีอะไรนะคะก็ตามสถานการณ์ของมันแต่ว่าสิ่งที่กำลังเริ่มต้นใหม่ค่ะก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นนะคะสามารถเริ่มได้ค่ะ ขอดูไพ่คำแนะนำหนึ่งใบว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไรคำแนะนำที่38นะคะบอกว่าลืมยากอยากลืมไอ้คำว่าลืมยากอยากลืมตรงนี้ค่ะบางทีอ่ะมันอาจจะเป็น ความประพฤติหรืออดีตหรืออะไรบางอย่างค่ะช่วยบอกคือ keyword มันขึ้นมาแบบนี้เนาะคนที่เกิดปีฉลูช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะคะว่าลืมยากอยากลืมเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคู่ของคุณนะโอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของคนโสดกันบ้างค่ะกดกระดิ่งให้หนึ่งทีเลยสำหรับคนโสดสำหรับคนปีฉลูนะคะคนโสดเนี่ยมีหลายสถานะนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อนค่ะคนที่โสดสนิทเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าก็มีความสุขกับชีวิตโสดนะคะโสดสุขๆสวยๆรวยๆสดๆด้วยนะคะเป็นสโลแกนนี้เลยสำหรับคนปีฉลูนะเปิดไพ่เพิ่มเติมหนึ่งใบค่ะดูซิยังไงต่อไปคือมีคน อาจจะเป็นคนในบ้านนะคะแนะนำใครบางคนให้กับคุณ ถามว่าคุณโอเคไหมคุณก็โอเคนะคะคุณก็เปิดใจไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณมีความคาดหวังอยู่นะคะคนที่ไม่ชัดเจนให้ระมัดระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าดวงโดยรวมของคุณนะคะมันเต็มไปด้วยความรักนะมันเต็มไปด้วยความพิศวาสอะไรแบบนี้ค่ะโดยเฉพาะกับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไม่รู้ว่าสถานะนี้คืออะไรนะคะให้ระวังตัวระวังใจของตัวเองเอาไว้ด้วยมีเกณฑ์ในการตั้งครรภ์นะคะและบางทีค่ะคุณอาจจะอยากคาดหวังก็ได้ว่าอยากที่จะให้มันพัฒนาความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละที่อยากที่จะจริงจังอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอไพ่คำแนะนำหนึ่งใบดีกว่า ไพ่คำแนะนำนะคะบอกว่ามิตรภาพที่ดีมีค่าเสมอค่ะบางทีคนคนนี้เนี่ยเข้ามาก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะมิตรภาพที่ดีมีค่าเสมอ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะเริ่มจากสุขภาพนะคะสุขภาพของชาวปีฉลูเนี่ยข้อแรกเลยให้ระวังเรื่อง ร้อนในการอักเสบที่เกิดขึ้นภายในร่างกายนะคะทาน ยาเขียวบ้างหรือว่าทานใบยะนางสกัดเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบลดความร้อนคือร้อนแรงเหลือเกินนะคะให้ลดมาลงมานิดนึงนะแล้วก็อยากกินอะไรที่มันเป็นของร้อนๆนะคะของทอดของมันอะไรแบบนี้ให้ลดหน่อยนะคะในช่วงนี้เนาะส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนและมันอาจจะไปส่งผลกระทบต่อความดันหรืออะไรต่างๆนานาของตัวคุณนะคะโดยเฉพาะกับคนที่เป็นอยู่แล้ว ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะโชคลาภได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าไม่ได้โดดเด่นมากค่ะเงินส่วนใหญ่นะคะจะได้มาจาก งานที่ทำแต่สมมติถ้าเกิดอยากเล่นจริงๆก็เล่นเลขบ้านค่ะบ้านเลขที่อะไร ห้องเลขชั้นอะไรบางคนอยู่คอนโดเนาะห้องเลขอะไรหรืออะไรแบบนี้ค่ะสามารถเล่นเลขตัวเนี้ยได้นะคะสำหรับชาวปีฉลูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีฉลูใช่ไม่ใช่ละจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง12นักกษัตริย์แล้วนัดยังมีดวงของคนทั้ง12ราศี12เดือนเกิดแล้วก็ดวงของคนทั้ง7วันด้วยนะคะสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ค่ะที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์ไม่มีวันหมดอายุนะคะสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ EP ล่าสุดเนี่ย จำเลข EP ไม่ได้นะคะว่า EP ที่เท่าไหร่แต่ว่าชื่อหัวข้อนะคะว่า คน รักที่กำลังจะเข้ามา น่าจะเหมาะกับคนโสดอยู่เหมือนกันนะคะโอเคเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้เลยบอกนิดนึงนะคะว่า Pick a Card เนี่ย ได้รับกระแสการตอบรับดีมากแล้วก็คอมเมนต์แบบคืออย่าเพิ่งไปอ่านก่อนนะคะให้ไปเลือกกองไพ่ก่อนแล้วค่อยอ่านนะคะเพราะมันอาจจะมีผลต่อการเลือกของคุณสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ